ภารกิจของวันนี้นะ โดยลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นพี่หัวหน้าส้มนะฮะ เคก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าทรงมันจะคล้ายๆกับกอบลินน่ะ เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเรากดเริ่มมาเลยนะครับ โดยคนที่ขายของอยู่ตรงเชลฟ์เนี่ยจะมีชื่อว่าคุณจอยนะครับ โดยคุณจอยเนี่ยเป็นคนที่ขายของค่อนข้างจะเก่งมากเลยได้รับหน้าที่เป็นแม่ค้าขายของนะครับ คนต่อไปเนี่ยจะเป็นลุงเฟรมนะฮะ โดยลุงเฟรมเนี่ยจะเป็นพนักงานหรือเป็นคนงานที่แบบว่าทำหน้าที่ในการปลูกผักเพื่อที่ว่าปลูกผักโตให้มันโตมาแล้วอ่ะ เราจะสามารถนำผักตรงเนี้ยไปให้คุณจอยอ่ะขายต่อได้นะครับ โดยพอเราปลูกผักเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการรดน้ำต้นไม้นะครับทุกๆคน หลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้แล้วอ่ะ ก็ตามทฤษฎีเลยก็คือตัวผลผลิตของเรามันจะโตขึ้นมาเป็นแครอทนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการใส่เมล็ดแครอทไป หลังจากปลูกเสร็จปุ๊บ ลุงเฟรมก็จะเอาแครอทมาเก็บในสต็อกนะครับ พอตัวสินค้าหรือว่าตัวแครอทอยู่ในสต็อกแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เราทำการกดปุ่มรูป